มาค่ะ Lifestyle by somsa จะมา จะมาทำอ่าผ้าแนวนี้ให้ดูนะคะ ว่าช่างซ่าจะแก้แก้ แก้สไตล์เชิ้ตอะค่ะ แก้ทรง แก้ทรงสไตล์เชิ้ตนะคะ แก้แก้ทรงผ้าสไตล์เชิ้ตซึ่งเป็นของผู้ชายอะค่ะ ก็จะอ่า ก็จะลงไปอย่างนี้เลยนะคะ ทีนี้เราจะมาแต่งเชิ้ตของ อ่า ของคุณผู้ชายให้เป็นของทรงผู้หญิงนะคะ มาค่ะช่างซ่าจะแนะนำวิธี ดี ไอ วาย นะคะ คือ อ่าเชิ้ตสไตล์ผู้ชายให้ ดี ไอ วาย เป็นอ่า เป็นของผู้หญิงอะค่ะ มาค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ มา บึ๊บ บึ๊บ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 นี่ ก่อนอื่นเราก็ ตัดชายนะคะ ชายเราจะเอาออกกี่นิ้ว สี่นิ้ว เนี่ยค่ะ สี่นิ้ว สี่นิ้วเราก็ตัดสี่นิ้วเลยนะคะ ไม่ใช่ค่ะ ไอ คือความหมายเราเผื่อนะคะ ต้องเผื่อตะเข็บนะคะ เพราะว่าเราจะเย็บขึ้นอีก อันนี้คือความยาวนะคะ ที่เราตัดออกนะคะ เชิ้ต ทีนี้ ให้มาสังเกตไหล่นะคะ ถ้าโมเดลเราใส่หลังไอ้ไหล่ไม่ตกนะคะ ถ้าไหล่ไม่ตก ก็มาตัดชายนี้นะคะ ถ้าไหล่ไหล่เขาพอดีแล้วนะคะ กระชับ ไม่ถ้าถ้าไหล่ตกมาอยู่นี่ เราต้องขย้อนขึ้น ก็เหมือนที่มีคลิปอะที่ว่าเอาแขนขึ้นมาประกอบนะคะ แต่อันนี้ไหล่เขาพอดีนะคะ ถ้าไหล่เขาพอดีเรา เราก็จะตัดเลยค่ะ เพราะว่า พับหนึ่งค่ะ อันนี้จากหุ่นผู้ชายนะคะ จะเป็นของคุณสุภาพสตรีนะคะ ตัดชาย ขึ้นพับหนึ่ง พับหนึ่งทั้งชาก็ตัดเนี่ย แล้วก็พับนะคะ ทีนี้เราจะมาเว้านะคะ ทีเนี้ย ส่วนเว้าส่วนโค้งว่างั้นค่ะ นะคะ อันนี้เขาจะเป็นทรงตรงนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เขาจะเป็นทรงตรงนะคะ แต่ทีนี้เราจะทำให้เป็น อ่า ทรงของคุณผู้หญิงอะค่ะ เนี่ย ทรงของคุณผู้หญิงนะคะ ของสั้นๆนิ้วหนึ่ง นิ้วหนึ่ง ทรงของคุณผู้หญิงนะคะ เนี่ยค่ะ อ่าค่ะ มันก็จะมีเว้านะคะ มี มีเว้าช่วง ช่วงนี้นะคะ จะไม่ จะไม่ตรงนะคะ ดูนะ นิ้วหนึ่งนะคะ ก็จะเว้าสะโพก เอ่อ โอ ไอ ช่วงอันนี้หน่อยนึงค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะมา มาอ้วนตรง ตรงช่วงเว้าเอวนี่นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ช่วง ช่วงสะโพกอย่าเอาเข้าเยอะนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นสไตล์ของคุณผู้หญิงอะค่ะ รัดตรง เอ่อ จ้ำเอวหน่อยนึง หน้าอกก็ปกตินะคะ นิ้วนึงก็นิ้วนึงนะคะ แต่ต้องเผื่อตะเข็บนะคะ อย่าตัด อย่าตัดเต็มนะคะ สมมุติว่า เอ่อ นิ้วนึงอย่างเงี้ย เราก็ตัดครึ่งนิ้วพอนะคะ เพราะว่าเราจะเย็บเป็นตะเข็บอยู่นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ แต่ช่วงนี้ ช่วงนี้คือ ช่วงนี้คือเว้าอะค่ะ เว้าเอวนะคะ แต่ช่วงสะโพก ถ้าสะโพกใหญ่ก็เอาออกเล็กๆเหมือนที่ช่างซ่าทำนะคะ อกเท่าไหร่ก็อย่าให้ตึงมากนะคะ เนี่ยค่ะ อย่าง อย่างสมมุติว่าลูกค้า ลูกค้าแน่นที่เอวหนึ่งนิ้วนะคะ เวลาเราออกนะคะ เราออกมาที่สะโพกที่อะไรเลยนะคะ ทีเดียวนะคะ เนี่ยนะคะ อย่าเอาแต่เอวนะคะ เดี๋ยวสะโพกจะติด คือ คือสมมตินิ้วนึงก็เอานิ้วนึงอ่ะลงมานี้เลยนะคะ ลงเลยนะคะ แล้วก็เอาเอวออกนิ้วนึงนะคะ วิธี วิธีเอาอ่า ขยายเอวอะค่ะ ของคุณหมอ เนี่ยค่ะ เอาทั้งซับนะคะ ซับก็ต้องเอาออกด้วยนะคะ แล้วก็ข้างในข้างนอกออกเท่ากันนะคะ แต่เอาลงมาที่ปลายด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next show next clip นะคะ